ที่นี่คือตลาดโบราณย่านบางพลีสมุทรปราการนะฮะสร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2400 เลย เดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆลองมาเดินเล่นเดินชมบรรยากาศกับตลาดโบราณย่านบางพลีสมุทรปราการนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็มีเรือมีสถานที่มีตลาดเก่าแก่ที่ยังคงสภาพยังดีอยู่นะถึงทุกวันนี้นะทางเดินก็เป็นไม้ลองดูนะฮะเดี๋ยวลองพามาเดินเล่นดูบรรยากาศนะแล้วก็จะมีสะพานข้ามเขาเรียกว่าข้ามคลองสำโรงที่เป็นเรือนี่แหละฮะก็คือถือว่าคลาสสิกมากเลยผมไม่เคยเห็นอย่างนี้เพิ่งจะมาเห็นครั้งแรกเนาะเดี๋ยวลองพามาเดินเล่นตลาดโบราณย่านบางพลีสมุทรปราการดูนะฮะว่าบรรยากาศตลาดเก่าแก่สมัยพ.ศ. 2400 เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรขายบ้างคนแน่นไหมเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาแนะนำนะฮะคลิปนี้น่าจะ ลองดูกันว่าโอเควันหยุดไม่ไปไหนก็ลองมาเดินเล่นสถานที่ใกล้ๆกรุงเทพดูนะฮะ ก็จะเริ่มต้นจาก อิมพีเรียลสำโรงนะหรือว่าบิ๊กซีสำโรงนะฮะทางด้านขวามือจะเป็นอิมพีเรียลบิ๊กซีเนี่ยฮะก็คือถ้าเกิดว่าใครขี่รถมาเองก็ขี่ไปได้เลยฮะตั้ง GPS ไปตลาดโบราณบางพลีแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีรถส่วนตัวก็มันจะมีรถ2แถวด้วยนะเป็นรถส้มหรือรถแดงนี่แหละฮะเป็นรถกระบะ2แถวจากแถวอิมพีเรียลสำโรงหรือว่าใครจะขึ้นตรงแถวรถไฟฟ้าแบริ่งก็ได้นะฮะ ก็นั่งรถไปนั่นแหละจากอิมพีเรียลสำโรงเนี่ยผมลองวัดระยะทางดูก็ประมาณ10กว่ากิโลนะ 15-16 กิโลได้ไปถึงตลาดโบราณบางพลีเนี่ยเป็นรถแบบนี้ฮะแบบนี้เลยสีส้มสีส้มนะ2แถวก็ไปลงที่ มันอาจจะไม่ได้ถึงตรงหน้าตลาดเราอาจจะต้องแบบนั่งพี่วินเข้าไปหรือจะเดินเข้าไปก็ได้ไม่ลึกเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยดูเป็นขั้นตอนไปเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังขี่มาเนี่ยเส้นทางที่รถวิ่งมามันจะมีทางเลี้ยวซ้ายตรงแยกตรงเนี้ยเราเลยสภ.สำโรงมานิดเดียวนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปอีกคือระยะทางโดยรวมจากอิมพีเรียลเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโล10กว่ากิโลเนี่ยแหละฮะผมว่าขี่ไปเรื่อยๆในระหว่างทางที่ขี่ไปก็จะเห็นรถ2แถวจาก สำโรงไปบางพลีอะไรเงี้ยเห็นเรื่อยๆเลยนะรถไม่ขาดสายเลยฮะคือคิดว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีรถส่วนตัวไปเนี่ยน่าจะนั่งรถ2แถวไปก็ได้นะฮะคือตลาดเปิดทุกวันอันนี้ก็เนี่ยรถ2แถวเนี่ยตอนนี้ก็คือจะถึงแล้ว นะฮะช็อตนี้ผมตัดมาเป็นช็อตที่กำลังจะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางหน้าตลาดละก็คือตลาดจะอยู่ติดกับทางวัดนะเนี่ยพอเลี้ยวปุ๊บเราลงตรงปากซอยเนี่ยเราถามคนบนรถสองแถวก็ได้ว่าไปตลาดโบราณเดี๋ยวเขาบอกเองเพราะว่าคนแถวนี้เขารู้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยก็คือจะมีรถสองแถวเข้ามาสีฟ้าบ้างสีส้มอย่างนี้นะฮะตอนนี้เดี๋ยวจากปากทางเนี่ยเข้าไปที่ ไปที่ตลาดโบราณเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก ผมเดานะฮะน่าจะประมาณสักกิโลหนึ่งตอนนี้คือถึงหน้าวัดเขาเรียกว่าวัดบางพลีใหญ่ในเป็นองค์หลวงพ่อโตอยู่ข้างในคือตลาดเนี่ยจะอยู่ติดกำแพงวัดอยู่ตรงท่าน้ำนะฮะคือเราเดินเข้ามาหรือนั่งวินเข้ามาก็ได้แล้วก็มาลงหน้าวัดเราก็เดินเข้าไปเลยฮะตรงนี้แหละคือนอกจากมาเที่ยวตลาดโบราณเนี่ยเรายังสามารถมากราบไหว้องค์หลวงพ่อโตนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยก็คือสะพานที่เราข้ามคลองมานะฮะพอเลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่ ขี่ตรงมาเรื่อยๆสักกิโลหนึ่งข้ามคลองมาก็ถึงวัดแหละนะฮะแล้วก็ตรงจุดนี้นะจะเป็นคลองสำโรงตลาดโบราณก็จะอยู่ทางข้างหน้าเนี่ยนะก็จะมีเรือล่องเนี่ยฮะสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยส่วนใหญ่นะนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันที่ผมไปผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยนะน้อยมากจะไม่ได้เหมือนกับตลาดหัวตะเข้เก่าตรงนั้นจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศบ้าง ก็คิดว่าการเดินทางน่าจะสะดวกขึ้นนะฮะก็จะมีของขายโบราณนะตลาดโบราณบางพลีนี่ระหว่างทางที่จะเดินเข้าไปนะฮะคือจะอยู่นอกวัดนะฮะแต่ว่าเราสามารถนั่งมาลงที่วัดบางพลีใหญ่ในได้แล้วก็เดินมาทางด้านท่าน้ำนะฮะเพราะว่าตลาดโบราณจะอยู่ข้างนอกวัดนะแต่ว่าจะติดกับกำแพงวัดนี่แหละ จะเป็นในส่วนของท่าน้ำเขาจะมีล่องเรือด้วยนะฮะชมคูคลอง20 บาทผมไม่แน่ใจว่าประมาณกี่นาทีน่าจะประมาณสัก30 นาทีมั้งผมคิดว่านะก็จะเป็นเรือลำประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มากก็ไม่ได้อันตรายมากนะแต่ละคนก็คือเขาก็มีการจัดระเบียบแหละว่าค่อยๆลงค่อยๆเดินค่อยๆนั่งนะฮะก็จะมีคนจัดตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของตลาดโบราณบางพลีนะฮะเป็นสร้างในพ.ศ. 2400 เลยนะนานมากนะถ้าบวกลบดูแล้วเนี่ย160 กว่าปีเข้าไปแล้วนะฮะก็คืออาคารบ้านเรือนเนี่ยจะเป็นอาคารเรือนไม้เก่าแก่ค่อนข้างที่จะยังสมบูรณ์อยู่นะทุกวันนี้นะฮะดูทางเดินนี่ยังเป็นไม้อยู่เลยดูฮะคลาสสิกมากเลยปกติตลาดเก่าจะเป็นทางเดินถนนปูนแต่ว่านี้ยังเป็นทางเดินไม้อยู่เลยส่วนใหญ่จะเป็นตลาดที่ขายเกี่ยวกับเครื่องสังฆภัณฑ์สังกะสีเยอะมากฮะได้ความรู้สึกเก่าๆ <laughs> ในยุคที่ผมยังอยู่ต่างจังหวัดยังเป็นเด็กอยู่นะฮะก็จะเห็นเครื่องครัวเรือนสังกะสีอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวคนไทยเป็นหลักเลย 99% นะฮะค่อนข้างที่จะเยอะมาก คิดว่าถ้าสมมติว่าการท่องเที่ยวตรงจุดเนี้ยทั่วถึง นักท่องเที่ยวที่อยู่ในเมืองกรุงเทพแบบย่านประตูน้ำฝรั่งอะไรพวกนี้ก็น่าจะมาเที่ยวเยอะนะผมคิดว่านะแต่ว่าเขาน่าจะยังไม่ถึงมากเท่าไหร่แล้วก็การเดินทางอาจจะยังไม่สะดวกแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ อาจจะจุดนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนของนักท่องเที่ยวต่างประเทศไงผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่ย่านอื่นอยากจะลองมาเดินเล่นนะฮะก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีแบริ่งหรือว่ามาลงที่สถานีสำโรงก็ได้นะฮะ ก็สามารถต่อรถ2แถวเข้าไปเดินได้นะฮะรถ2แถวก็ประมาณ10บาทระยะทางจากอิมพีเรียลสำโรงก็ประมาณสัก10กว่ากิโลได้นะฮะเนี่ยฮะก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นตลาดโบราณแล้วก็ขายอาหารปลาเป็นสีๆเนี่ยอาหารปลานะฮะ <laughs> ก็คือใครที่เป็นสายทำบุญนะฮะกับสัตว์น้ำนะฮะรักน้ำรักปลาก็ <laughs> จัดได้นะฮะไม่แพงนะถุงเริ่มต้นก็ราคา10บาทถุงเล็กนะไม่ใช่ถุงใหญ่นะถุงเล็ก10บาท20 30 40 50นะฮะประมาณนั้นแล้วก็จะมีของกินโบราณนะฮะ ของกินก็ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าตรงจุดนี้ก็จะเป็นตลาดชุมชนเก่าคล้ายๆกับหัวตะเข้เลยฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนื้อกันนะฮะที่แนะนำให้มานอกจากที่จะไปทางตลาดหัวตะเข้แล้วก็ลองแวะมาที่ตลาดโบราณบางพลีนะฮะ ก็จะอยู่ติดกับวัดบางพลีใหญ่ในนะองค์หลวงพ่อโตก็มีให้กราบไหว้สักการะบูชาวัดก็ค่อนข้างที่จะสวยนะวัดองค์หลวงพ่อโตนะฮะนี่ก็เป็นตลาดเก่าที่ถือว่าค่อนข้างที่ยังสมบูรณ์อยู่สร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2400 ผมก็มาครั้งแรกนะก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าทางเดินผมก็มองดูรีวิวเยอะเหมือนกันนะก่อนมาเห็นเฮ้ยทางเดินเป็นไม้เนี่ยถือว่าคลาสสิกมากเลยนะทางเดินตั้งแต่ยุคนั้นนะเดินนี่ก็อาจจะมีเสียงออดแอดออดแอดออดแอด <laughs> ผมว่ามันคลาสสิกดีฮะคลาสสิกดีส่วนใหญ่ร้านค้าอาคารบ้านเรือนต่างๆก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนไม้ซะส่วนใหญ่เป็นบ้านเรือนแบบ2ชั้นนะฮะเป็นบ้านเรือนแบบในยุคเก่าเลยที่ยังมีการซ่อมแซมบูรณะให้เป็นอาคารชุมชนเก่าแก่อยู่ผมว่าดีมากเลยนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยังอนุรักษ์ไว้ ในจังหวัดที่ใกล้ๆกับกรุงเทพเผื่อว่าใครไม่ได้ออกต่างจังหวัดไม่รู้จะไปไหนเนี่ยบางพลีก็ไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่แล้วนะประมาณสัก30กิโล20กิโลได้เนี่ยก็ลองมาเดินเล่นเดินชมกับบรรยากาศเก่าๆเนี่ยฮะเครื่องสังคโลกนะฮะเครื่องผมพูดผิด <laughs> เครื่องสังกะสีเครื่องสังคโลกมันต้องไปแบบทางอยุธยาสุโขทัย <laughs> อันนี้จะเป็นแบบเครื่องสังกะสีนะฮะก็คือ หม้ออะไรอย่างเงี้ยกะละมังกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีขายหมดนึกถึงยุคสมัยเด็กนะอันนี้ก็อาหารปลานะฮะอาหารปลาก็ร้านค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ไม่ได้ขายแพงด้วยนะฮะคนทำบุญเกี่ยวกับสัตว์น้ำก็เยอะนะซื้อไปก็โยนปลาก็ตัวโคตรใหญ่เลยนะฮะขึ้นมากินกันผมเห็นตลอดทางนะคนที่แบบซื้ออาหารปลาเพราะร้านเยอะแล้วก็ของกินที่นั่น ของไม่ได้แพงนะ20บาท15บาท30 40บาท50บาทอะไรประมาณเนี้ย จริงๆแหล่งท่องเที่ยวก็น่าจะแพงแต่ว่าจุดนี้ผมมองดูแล้วไม่ได้แพงนะฮะแล้วก็จะมีขนมย้อนยุคก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ย้อนยุคประมาณแบบว่าสมัยแบบเรียนป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> สมัยนี้ก็บางทีก็หายากหน่อยต้องไปแหล่งที่มันเป็นตลาดชุมชนเก่าๆถึงจะเจอขนมย้อนยุคแต่ถ้าอยู่ในเมืองไม่ค่อยมีหรอกครับ <laughs> ขนมย้อนยุคแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมในสมัยใหม่ไปแล้วนะแล้วก็ตรงจุดนี้นะจะเป็นคลองสำโรงด้วยนะฮะจะมีเทศกาลประจำปีปีละครั้งเป็นเทศกาลที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ระดับประเทศไทยเลยนะก็คือเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลโยนบัวรับบัวนะฮะก็คือเป็นประเพณีที่ เขาสืบต่อกันมาแบบเป็นหลายสิบปีมากซึ่งผมไม่รู้ข้อมูลตรงนั้นผมก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดูเนาะแต่ผมดูข้อมูลแล้วโอ้โฮคนแน่นมากนะเทศกาลประจำปีของทาง องค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะฮะ ก็เทศกาลโยนบัว รับบัวคนแบบแน่นมากเลยนะผมก็ยังไม่เคยมาเดี๋ยวเอาไว้เป็นปีต่อไปแล้วกันเนาะ <laughs> นะแล้วก็เดี๋ยวลองมาแนะนำต่อกันแล้วกันนะฮะรถสองแถวที่จะเข้ามาทางตลาดโบราณบางพลีเนี่ยมีตลอดนะฮะแล้วก็ตลาดนี้ก็จะเปิดทุกวันนะฮะเปิดทุกวันไม่ใช่แค่เสาร์อาทิตย์นะเปิดทุกวันเพราะว่าเป็น แหล่งชุมชนอยู่แล้วแล้วก็เป็นบ้านเรือนอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่ร้านที่นี่ก็นอนชั้น2กันเพราะว่าเป็นบ้านอาคารบ้านเรือน2ชั้นชั้นล่างก็ทำเป็นตลาดร้านค้านะฮะในยุคสมัยเก่าเขาก็คงจะมีคนเดินแบบอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละฮะแล้วก็ ผมรู้สึกว่าทางเดินเป็นไม้อะมันคลาสสิกมากเลยฮะดูดิ ปกติถ้าเวลาเราไปเดินตลาดเก่าๆที่อื่นก็จะเป็นปูนอะไรเงี้ยเป็นดินแต่ว่านี่เป็นไม้นะฮะข้างล่างไม้ก็จะเป็นน้ำและเป็นคลองอะไร <laughs> แต่ตั้งแต่แบบสมัยชุดนักเรียนน้อมจิต <laughs> น่าจะทันนะผมคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะรู้จักนะถ้าเป็นแบบเริ่มผู้ใหญ่แล้วก็น่าจะทันและน้อมจิตแต่ว่าถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่ตัวเล็กๆนั่งดูอยู่ก็อาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะนันยาอย่างเงี้ยบาจาอย่างเงี้ยน้อมจิตอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ร้านส่วนใหญ่ก็จะตกแต่งเป็น เครื่องสังกะสีร้านนี้ก็จะเป็นแบบโซนโมบายหน่อยก็ดูสวยดีนะฮะดูมุมกว้างเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> บรรยากาศถือว่าร่มรื่นนะฮะในวันที่ผมไปผมก็เดินแล้วรู้สึกว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ รู้สึกว่าเดินสบายนะฮะ คือผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยคือจะสบายกว่านี้หรือเปล่านะ <laughs> เพราะเขาส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนั้นที่ผมถามเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยลูกค้านักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนอย่างช่วงวันหยุดเพราะว่าวันที่ผมมาถ่ายจะเป็นวันอาทิตย์ไงวันนี้คือวันอาทิตย์นะฮะที่ผมมาถ่าย ถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่อีกตลาดหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะฮะนอกจากตลาดน้ำต่างๆในกรุงเทพหรืออาจจะเป็นนอกกรุงเทพดำเนินสะดวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรืออาจจะเป็น ตลาดเก่าหัวตะเข้นะฮะก็ลองไปมา ถ้าจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ <coughs> ได้มีโอกาสมาถ่ายก็อยากจะลองแนะนำมาเดินเล่นนะฮะเผื่อว่าใครไม่ได้มีแผนไปต่างจังหวัดไปที่ไหนนะฮะก็เนี่ยลองมาเดินเล่นตลาดโบราณดูนะข้าวของของกินต่างๆก็ไม่ได้เป็นราคาแพงด้วยเผื่อว่า มาเลือกซื้อเลือกหาของที่เราเคยอยู่ในยุคสมัยเด็กแล้วตอนนี้เราอาจจะโตแล้วอะไรเงี้ยผู้ใหญ่แล้วนะฮะก็ซื้อไปเก็บสะสมได้นะจะเป็นเครื่องสังกะสีหม้อกระทะกะละมังอะไรแบบนี้แต่เรือเนี่ยถือว่าล่องท่องเที่ยวถือว่าแบบราคาถูกมากเลยนะ20 บาทนะฮะ20 บาทน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งผมคิดว่านะแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบถือว่าแบบนั่งชิลมากเลยนะซื้อของกินแล้วก็มานั่งดูคูคลองต่างๆเนี่ยคูคลองตรงเนี้ยผมรู้สึกบรรยากาศดีมากเนี่ยลมเย็นถ้าเป็นช่วงเย็นๆสัก6 โมงผมว่าโอ้โหร่มรื่นเลยนะแต่ว่าตลาดก็จะเริ่มปิดเนี่ยฮะก็จะเป็นเรือลำอย่างเงี้ยที่เป็นเรือล่องนะฮะ เรือล่อง20 บาทประมาณครึ่งชั่วโมงได้แหละ ก็คูคลองที่เขาล่องก็จะเป็นตรงโซนนี่แหละคลองสำโรงเนี่ยล่องไปล่องมาหน้าวัดหน้าตลาดแค่นี้แหละประมาณนี้แหละฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะ เนี่ยเราก็สามารถซื้อของกินแล้วก็มานั่งโต๊ะหรือจะนั่งเป็นเก้าอี้หันหน้าไปทางคลองสำโรงก็ได้ก็บรรยากาศดีนะฮะ ถือว่าแบบ ชิลจริงๆตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักบ่ายๆที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้มันบ่ายๆ ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมากนะแล้วก็โซนนี้ที่ผมเดินผ่านคือเห็นว่าร้านค้าน้อยมากแต่ก็มีนะมีร้านค้ามีข้าวมีของหนักของเบาห้องน้ำมีบริการตลอดทางนะฮะอันนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะเผื่อว่าใครปวดหนักปวดเบาเนี่ยมาเดินเล่นห้องน้ำมีบริการตลอดทางเลยนะฮะ3 บาทหรือ5 บาทผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำที่นี่นะก็ลองมาเดินเล่นดูฮะถ้าไม่ได้มีแผนออกไปไหนไกลยังไม่ได้ลงมาเดินหรือว่ามาแล้วแต่ว่ามานานแล้วเราสามารถมาซ้ำได้นะ <laughs> เราสามารถมาซ้ำได้มาเดินเล่นเนี่ยฮะดูบรรยากาศผมชอบยังไงก็ยังชอบแบบทางเดินไม้ๆอย่างนี้ดิคือรู้สึกว่ามันติดใจทางเดินแบบนี้มันมองแล้วมันคลาสสิกอะมันไม่ใช่แบบ เป็นพื้นปูนแล้วทางเดินไม้อะเสมอกับพื้นข้างในบ้านเขาเลยอะโอ้โหนี่ผมแบบมันแปลกมากเลยนะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเรือที่เป็นเรือปั้นหยาเขาเรียกว่าเรือปั้นหยาที่คล้ายๆกับสะพานในสมัยนี้ที่เอาไว้ข้ามคลองแต่ว่าสมัยก่อนเขายังไม่มีสะพานเขาเลยเอาเรือปั้นหยาที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยเรือเก่าๆเรือไม้เลยนะฮะมาทำเป็นสะพานเนี่ยไงฮะเนี่ยให้คนเดินข้ามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 บาทนะ จ่ายเงินขาข้ามออกไป2บาทแล้วก็คนฝั่งนู้นที่ข้ามเข้ามาก็เดินข้ามเข้ามาปุ๊บพอขึ้นฝั่งแล้วก็จ่ายเขา2บาทเนี่ยฮะเรือปัญญา เรือปัญญานี่ผมก็ รู้สึกว่าผมน่าจะรู้จักตั้งแต่เด็กแล้วนะเพราะว่าบ้านผมก็อยู่สุโขทัยแล้ว ประวัติศาสตร์ก็มีเกี่ยวกับอยุธยาเกี่ยวกับกรุงสุโขทัยกรุงรัตนโกสินทร์อะไรเงี้ยเรือปัญญาเราก็เคยเห็นผ่านๆจำผ่านตามาเป็นเรือโบราณนะเรือโบราณจริงๆนะ นี่ก็เป็นไม้เป็นเรืออะไรเงี้ยก็ให้คนเดินนะฮะ ก็บรรยากาศผมถือว่า ไม่ได้เห็นง่ายๆนะบรรยากาศข้ามสะพานแบบนี้โดยใช้เรือปั้นหยาเนี่ยมาเป็นสะพาน คือสมัยก่อนก็ต้องยอมรับว่าไม่มีสะพานเนาะเขาก็เลยอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างอาจจะเป็นแพข้ามหรือว่าใช้เรือเก่าๆมาทอดสะพานข้ามไปถ้าเกิดว่ามีเรือนักท่องเที่ยว ล่องคลองผ่านมาก็จะมีทางชาวบ้านที่เขาดูแลตรงส่วนนี้แหละฮะดึงเรือกลับมาพอเรือผ่านไปปุ๊บเขาก็ค่อยๆดึงเรือกลับไปแล้วก็มัดเรือไว้เหมือนเดิมแปลกดีนะ <chuckles> แปลกดีเราก็แบบเพิ่งจะมาเห็นนะฮะ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากฮะอยากแนะนำพูดอีกทีนึงก็อยากแนะนำให้ลองไปดูถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปหรือไปมาแล้วก็ไปซ้ำนะฮะแล้วก็ลองเดินเล่นใน ถนนของชาวบ้านนี่แหละฮะ เดินเล่นในถนนชาวบ้านก็จะเจอร้านทำผมผู้หญิงทำผมผู้ชายร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆร้านนวดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นถนนชุมชนหมู่บ้านเก่าๆของทางตลาดเก่าบางพลีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนตลาดเหมือนเดิมแล้วก็เดินกลับไปอีกจุดหนึ่งนะฮะในวันที่ไปก็เห็นว่าแบบมี กระถาง <coughs> ผ้าป่ากฐินนี่แหละเดี๋ยว อีกไม่กี่วันหลังจากที่ผมมาถ่ายเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่นะฮะเกี่ยวกับกฐินพระราชทานงานใหญ่มากแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าถ้ามาคนก็คงจะแน่นตอนนี้เราก็คงจะเดินย้อนกลับไปจุดเดิมนะฮะ ก็ <coughs> ยังเจอกับบรรยากาศคลาสสิกอยู่เหมือนเดิมนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวกินไปผมว่าแบบบรรยากาศดีอ่ะ บรรยากาศดีฮะบรรยากาศดีจริงๆมีร้านเสื้อผ้ามีเสียงไม้คนเดินอีทแอดอีทแอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถือว่าใช้ได้นี่ก็จะเป็นร้านขนมเด็กขนมโบราณ นะบางร้านก็อาจจะไม่ได้เปิด ในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็จะเป็นจุดที่แบบนั่งให้อาหารปลาได้นั่งกินดื่มอาหารที่เราซื้อมาได้นะฮะก็จะมี2มุมมุมหันหน้าไปทางคลองสำโรงเลยนะฮะบรรยากาศดีแล้วก็มุมโต๊ะ <chuckles> นั่งสบายชิลนะผมมาครั้งแรกก็ชอบนะเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปอีก <chuckles> มีโอกาสก็จะไปอีกระยะทางของตลาดที่ผมเดินเนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณสัก500เมตรได้เลยนะความยาวจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่โชว์ข้ามคลอง <laughs> โชว์ข้ามคลองเคยผมก็เคยได้ยินแต่หนังข้ามคลองเคยเห็นอยู่นะฮะแล้วก็อันนี้โชว์ข้ามคลองนะฝั่งนู้นเขาก็ร้องคาราโอเกะกันผมต้องมาพูดทับอีกทีนึงว่าเสียงเพลงมันเข้าไปเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะก็เนี่ยฮะ บรรยากาศ อันนี้ก็ร่มรื่นหน่อยจะเป็นคลองที่ไม่ได้มีเรือวิ่งผ่านนะฮะเพราะถ้าเป็นคลองที่เรือวิ่งผ่านจะเป็นจุดคลองสำโรงเมื่อกี้นะฮะอันนี้เราก็เดินข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งทางเดินขึ้นสะพานก็แบบคลาสสิกจริงๆ <laughs> คลาสสิกมากนะฮะเมื่อก่อนนี้น่าจะเป็นสะพานไม้เนาะแต่ว่าเขาก็พัฒนาเป็นสะพานปูนกันนะบางพลีวิถีถิ่นวิถีไทยนะฮะเป็น เขาเรียกว่า <coughs> สโลแกนหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศสองฝั่งคลองนะฮะถือว่าร่มรื่นจริงๆนะดีนะที่อากาศวันนี้ฝนไม่ตกเพราะว่าช่วงเย็นๆรู้สึกว่าเมฆเริ่มมามืดนะฮะแต่ว่าช่วงที่ผมถ่ายเนี่ยประมาณบ่ายๆมันรู้สึกว่ามีแดดก็ถือว่าโอเคฮะรับได้ไม่ร้อนมีลมโอเคสบาย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าข้ามฝั่งมาแล้วเราก็มาดูในโซนกว้างๆอีกมุมหนึ่งของตลาดก็จะเห็นว่าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดชุมชนฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางเดินของ ชุมชนใหม่นะฮะเป็นบ้านตึกบ้านปูนแล้วแต่ว่าฝั่งเดิมก็ยังเป็นบ้านไม้อยู่ส่วนทางที่จะมาตลาดโบราณบางพลีเนี่ยจะมีได้หลายทางเนาะเพราะว่า รถสองแถวบางสายก็จะมาหาวิ่งสายหลัง เราสามารถเดินเข้าสายหลังของตลาดโบราณได้แล้วก็เดินจากทางด้านหลังตลาดเนี่ยไปสู่ด้านหน้าตลาดได้เลยนะฮะ อันนี้ผมก็มาเดินสู่ด้านหลังตลาดให้ดูนะฮะก็คือจะมีป้ายตลาดโบราณบางพลีนี่แหละแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ร้านค้าชุมชนเล็กๆนะฮะ แล้วก็สามารถข้ามสะพานเมื่อกี้แหละไปฝั่งตลาดชุมชนเก่าบางพลีตรงนั้นได้นะฮะ ซื้อของเดินเล่นชมนกชมไม้นะฮะซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรกินกันได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเดินกลับไปอีกสักแป๊บนึงผมว่าน่าจะกลับแล้วล่ะนะประมาณนี้ก็เดินเล่นก็ซื้อข้าวซื้ออะไรกินเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มาเดินถ่ายคลิปให้จบทีเดียวเลย นะฮะอาหารอาจจะไม่ได้ถ่ายนะเรื่องอาหารเพราะว่า ไม่สะดวกจริงๆเพราะว่าเราถือกล้องมือหนึ่งกินด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะกินให้เสร็จ ก่อนเลยแล้วก็มาถ่ายหรือไม่ก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ไปกินประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะยังไงก็ไม่มีแผนไปไหนก็ลองมาเดินเล่นตลาดโบราณบางพลีพ.ศ. 2400 ดูนะฮะ